ต้อเนื้อคือภาวะที่ผังผืดของเยื่อบุตาเป็นเนื้อเยื่อสีแดง ยื่นเข้าสู่ตาดำ มักพบบริเวณหัวตามากกว่าหางตา ต้อเนื้อจะลุกลามเข้าสู่ตาดำจนค่อยๆปิดรูม่านตา ซึ่งจะทำให้ปิดบังการมองเห็นและมีอาการตาพร่ามัวค่ะ อาการของคนที่เป็นต้อเนื้อนะคะ ส่วนใหญ่ที่พบก็คือจะมีอาการระคายเคืองตา ตาแดง คันตา มองเห็นภาพไม่ชัด แต่ว่าในบางรายที่เป็นน้อยๆอาจจะไม่ค่อยแสดงอาการค่ะ แต่เมื่อต้อเนื้อลุกลามเข้าสู่กระจกตา อาจมีผลต่อการมองเห็นได้ค่ะ การป้องกันโรคต้อเนื้อนะคะ 1. หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยการสวมแว่นกันแดดที่มีเลนส์กรองแสง UV ทุกครั้งเมื่อออกกลางแจ้ง และควรสวมแว่นกันลมกันฝุ่นแม้ไม่มีแสงแดดก็ตาม 2. หลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นควัน เพราะว่าจะทำให้ดวงตาของเราเกิดการระคายเคืองตาได้ค่ะ